เรียนอธิบายให้กับทุกท่านทราบด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อจะได้อธิบายถึงกิจการ ต่างๆของทางบริษัทเนี่ยนะครับผมจะขอให้ คุณหรินนะครับกรรมการผู้จัดการของบริษัท Data Pro Computer System เป็นผู้ เรียนนำเสนอให้กับทุกท่านนะครับเชิญคุณหรินเลยครับ
ครับขอบคุณครับ ได้ยินนะครับโอเคครับ ก็ วันนี้ผมคงจะพยายามนำข้อมูลที่เป็นข้อมูลสรุปนะฮะเข้าใจให้ง่ายๆให้กับท่านนักลงทุนแล้วก็ท่านนักวิเคราะห์นะครับ recap ที่เมื่อกี้คุณเชียนพูดอีกสักนิดหนึ่งนะครับบริษัท PREMIER Technology ก็ดำเนินธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ TECHNOLOGY สารสนเทศแบบครบวงจรนะครับ โดยที่ PREMIER Technology เนี่ยเป็น Holding นะครับแล้วก็บริษัท Data Pro Computer System เนี่ยเป็นบริษัทที่ เป็น Operation นะครับคือดำเนินงานนะครับ จะ recap สั้นๆนิดหนึ่งนะครับสำหรับบริษัท Data Pro Computer System นะครับ วันที่วันที่สิบหกธันวาเนี่ยจะครบยี่สิบห้าปีละนะครับตอนนี้ยี่สิบ ยี่สิบสี่ปีกว่าๆนะฮะก็ดำเนินธุรกิจมายี่สิบห้าปีก่อตั้งตั้งแต่ปีสองเก้านะครับ เริ่มต้นตั้งแต่การนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับ TECHNOLOGY สารสนเทศสมัยนั้น หลายๆท่านก็อาจจะพอทราบว่า เรื่อง ไอ ที เนี่ยอาจจะค่อนข้างที่จะ มีตลาดไม่ใหญ่มากไม่เหมือนกับปัจจุบันซึ่งตลาดค่อนข้างใหญ่นะครับแต่ว่า โดยเบื้องต้นเนี่ยเราเริ่มจากการเป็นตัวแทนขายสินค้าจากต่างประเทศเป็นหลักนะครับหลังจากนั้นก็ค่อยๆขยายความนะครับขยายธุรกิจมามาเรื่อยๆนะครับ จนในปัจจุบันเนี่ยเราก็ทำ cover หลาย ผลิตภัณฑ์นะครับไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ทางด้านของ infrastructure นะครับ infrastructure ก็คือโครงข่ายพื้นฐานของ ไอ ที นะฮะ ทำศูนย์สำรองข้อมูลฉุกเฉินทำเรื่องของศูนย์สำรองศูนย์ Data หลักนะครับสำหรับรันธุรกิจให้กับองค์กรนะฮะ ทำเรื่องของผลิตภัณฑ์ทางด้านมัลติมีเดียนะครับทำทางด้านของการถ่ายทอดสด นะสัญญาณทางข้อมูลทางด้านดิจิทัลนะครับ จริงๆทีมงานที่ถ่ายทอดอยู่ข้างหลัง หลายๆท่านนะครับตรงนั้นก็คือทีม Data Pro ที่ทำให้กับตลาดหลักทรัพย์นะฮะในงาน Set Up ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยเราก็ได้ เป็นตัวเป็นเราก็ได้งานจากตลาดนะครับได้แบบที่ เป็นปีต่อปีเลยนะครับเราทำการถ่ายทอดสดผ่านอินเทอร์เน็ตทั้งหมดนะฮะ มากมากไปกว่านั้นเนี่ยยังทำบริการทางด้านของ Cloud Compute Computing นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะได้อธิบายย่อยลงไปว่าเราทำตรงไหนบ้างนะครับ จากยี่สิบห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องเรียนว่าเราค่อนข้างจะมีประสบการณ์ค่อนข้างมากในตลาด ไอ ที นะครับ บุคลากรส่วนใหญ่ที่อยู่กับบริษัทเนี่ย เมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยหลายๆท่านก็ยังอยู่อยู่นะครับก็ถือว่าเป็นบุคลากรที่ได้ได้ดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ใน segment ที่เราพยายามจะเอาผลิตภัณฑ์เข้ามาเป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น ผลิตภัณฑ์ระดับโลกนะครับเราจะคัดเรียกว่าเป็น top rank ของในอุตสาหกรรมในการเป็นตัวแทนนะครับยกอย่างเช่นเราเป็นตัวแทน ไอ บี เอ็ม เราเป็นตัวแทน เอช พี นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จะเป็น ผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงในตลาดนะ ปัจจุบันเนี่ยมีบุคลากรรวมแล้วประมาณสักสามร้อยห้าสิบบวกบวกนะครับก็จะมีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตามความต้องการของตลาดนะฮะแล้วก็ฐานลูกค้าก็จะสักประมาณพันราย นะฮะ มากไปกว่านั้นเนี่ยบริษัทก็ได้ดำเนินการในการทำเรื่องของการ สร้างมาตรฐานในการให้บริการนะครับปัจจุบันเนี่ยบริษัทก็ได้รับมาตรฐานเรียกว่าเป็น ไอ เอส โอ สองหมื่น กับ ไอ เอส โอ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่ง นะครับซึ่งทั้งสองตัวนี้เป็นตัวเป็นสองตัวที่มีความสำคัญต่อตลาด ไอ ที เป็นอย่างมากนะครับซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเกริ่นต่อว่ามันสำคัญยังไงนะครับ เป็นโดยรวมของบริษัท Data Pro Computer System เนี่ยนะครับ Market ที่เรา cover เนี่ยเราจะเรียกตัวเองว่าเป็น Total Enterprise Solution Provider นะครับ session ก่อนหน้านี้หลายๆท่านอาจจะรู้จักบริษัท ไอ ที ที่ขายของนะครับขายสินค้า consumer product นะครับแต่ว่า Data Pro เนี่ยเราไม่ได้ขายสินค้า consumer product นะครับลูกค้าเราที่เป็นลูกค้าประมาณ หนึ่งพัน รายเนี่ยนะครับก็จะเป็นองค์กรค่อนข้างขนาดกลางถึงใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นสถาบันการเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัท telecom นะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทประกันภัยนะครับอย่างนี้เป็นตัวอย่างของลูกค้าของบริษัท Data Pro นะครับ ถ้ามองจาก ลูกค้าเวลาเขามองกลับเข้ามาหาบริษัท Data Pro เนี่ยนะครับเรียกว่าเป็น perspective ของลูกค้าเนี่ยนะครับ ลูกค้าที่เป็นองค์กรหลายๆท่านก็จะรู้จักธนาคารรู้จักสถาบันการเงินประกันภัยนะครับประกันชีวิตนะฮะบริษัท telecom operator นะครับบริษัทที่ขายสินค้าเกี่ยวกับ consumer product นี้เป็นต้นนะฮะโรงงานนะฮะ เวลาเขามองมาหาบริษัท Data Pro เนี่ยเขาจะพบว่าเราสามารถที่จะตอบสนองความต้องการของเขาได้ในแบบในแบบที่ ครบวงจรนะครับซึ่งครบวงจรดังกล่าวนี้จะประกอบไปด้วยสี่เรื่องด้วยกันนะครับในชาร์ตนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่าความต้องการดังกล่าวนี้มีอะไรบ้างนะครับ ใน segment แรกเนี่ย ผมเรียกมันว่าเป็น on premise นะครับ คำว่าเป็น on premise เนี่ยถ้าแปลเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายเนี่ยก็เหมือนกับซื้อไปขายมานะครับก็เป็นธุรกิจที่บริษัทเนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าทางด้าน ไอ ที นะครับซึ่งสินค้าดังกล่าวนั้นเนี่ยไม่ได้หมายหมายถึงสินค้าทางด้าน consumer แต่เป็นสินค้าทางด้าน enterprise ที่เขาต้องการใช้นะครับยกตัวอย่างเช่น เป็นตัวแทน ไอ บี เอ็ม ขายเซิร์ฟเวอร์ขนาดใหญ่นะครับขาย storage ขนาดใหญ่นะครับขายระบบ network นะครับขายระบบซอฟต์แวร์บริหารจัดการฐานข้อมูลนะครับซึ่งไอไอสินค้าที่เกี่ยวข้องกับการขายต่างๆเหล่านี้เนี่ย deal size หรือว่าแต่ละโปรเจกต์เนี่ยจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ มีตั้งแต่หลักหลายๆแสนจนกระทั่งไปถึงหลักหลายๆร้อยล้านนะครับงั้นลูกค้าเราก็จะจะดีลกับเราเป็นแบบ project by project นะครับผมก็เลยเรียกว่าเป็นซื้อไปขายมาเป็นแบบ project by project นะ ซึ่งการเป็นตัวแทนขายสินค้าดังกล่าวนี้ตอนนี้ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรามีในมือเนี่ยนะครับเราเป็นตัวแทนเขาอยู่ประมาณสักเกือบเกือบสองร้อยยี่ห้อที่มีในมือนะครับ ซึ่งสองร้อยยี่ห้อนี้แน่นอนว่าก็จะมีสินค้าที่ popular กับสินค้าที่อาจจะนานๆไหนซื้อทีนะครับก็ขึ้นอยู่กับ ความต้องการของลูกค้านั้นๆนะฮะ แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยไอการซื้อสินค้าดังกล่าวเนี่ยจากตัวแทนการขายสินค้าเนี่ยมันไม่ได้เป็นจุดขายซะทีเดียวนะครับเพราะว่าใครๆก็ขายได้นะฮะ มันก็จะนำพามาสู่ segment ที่สองหรือที่เรียกว่าเป็น professional service นะครับ ความหมายก็คือในสินค้าที่เราขายไปทุกตัวเนี่ยเราให้บริการหลังการขายให้กับลูกค้าด้วยนะครับในทุกๆตัวนะครับต้องต้องเน้นย้ำว่า ซื้อลูกค้าที่ซื้อไปแล้วเนี่ยเราจะตามไปให้บริการเขาได้ทุกตัวนะครับ เพราะฉะนั้นบุคลากรของบริษัท Data Pro ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ after sales นะครับเป็น engineer เป็นวิศวกรระบบเป็นวิศวกรที่ชำนาญเฉพาะสินค้านั้นๆนะฮะแล้วก็สามารถไปให้บริการลูกค้า นั่นคือจุดที่ลูกค้าเขาจะซื้อสินค้าจากเรานั่นคือความแตกต่างนะครับเพราะว่าการเป็นอาชีพตัวแทนจำหน่ายสินค้าเนี่ยถ้าไม่ได้มีจุดแตกต่างเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะตัดสินกันที่ใครถูกที่สุดคนนั้นได้งานแต่ว่าของเราคงไม่ใช่เป็นมุมแบบนั้นเพราะว่าเราสามารถให้บริการในแง่ของ professional service ให้กับลูกค้าได้ด้วยนะครับ ฉะนั้นสองกล่องเนี่ยนะครับก็จะประกอบกันแล้วก็สร้างจุดขายทำให้เราสามารถไปขายโครงการขนาดใหญ่ได้นะ ส่วนอันที่สามเนี่ย เป็นธุรกิจที่เราสร้างมาประมาณสัก หกเจ็ด ปีแล้วนะครับ ก็เป็นธุรกิจที่ว่าด้วยเรื่องของศูนย์คอมพิวเตอร์นะครับและเรื่องงาน outsource นะครับ หลายๆท่านอาจจะได้เริ่มได้ยินมาเยอะนะครับในหลายๆปีที่ผ่านมาว่าบริษัท ห้างร้านขนาดใหญ่ในบ้านเราเนี่ยก็เปลี่ยนนโยบายแทนที่จะซื้อสินค้าเนี่ยมาเป็นเปลี่ยนมาเป็น outsource แทนซะนะครับ เราก็ได้ทำเรื่องนี้มาเนี่ยปีนี้ปีที่หกละนะครับ เรามีศูนย์คอมพิวเตอร์ของเราเองนะครับเรามี Facility ในการ support ศูนย์คอมพิวเตอร์ดังกล่าวของเราเองทั้งหมดนะครับ แล้วก็ให้บริการลูกค้าที่เขาเปลี่ยนนโยบายในการที่จะจัดซื้อจัดหาสินค้าเปลี่ยนมาเป็นการให้เราเป็นคนบริหาร ไอ ที ให้เขาแทนนะที่เรียกว่าเป็น outsource นั่นเองนะซึ่งธุรกิจกล่องที่สามเนี่ยมันเริ่มเป็นทางเลือกให้กับลูกค้ามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วเป็นเทรนด์ของ ไอ ที ในระดับ Enterprise มากขึ้นเรื่อยๆนะครับมากจนกระทั่ง เราคิดว่าอีกหน่อยเนี่ยมันจะกลายเป็นธุรกิจหลักด้วยซ้ำนะครับสำหรับเรื่องของ Data Center กับ Outsource นะฮะ มากไปกว่านั้นเนี่ยเนื่องมาจากว่าเป็นศูนย์คอมพิวเตอร์ของเราเองนะครับมีการบริหารจัดการแบบครบวงจรเนี่ย ก็เลยเพิ่มอีกส่วนงานหนึ่งเข้าไปเราเรียกว่าเป็นศูนย์สำรองข้อมูลฉุกเฉิน นะครับศูนย์สำรองข้อมูลฉุกเฉินหมายความว่าเมื่อบริษัทที่เขาใช้บริการเราเนี่ยเกิดเหตุนะครับเกิดเหตุเขาสามารถมาใช้ศูนย์บริการฉุกเฉินที่เราได้นะครับแต่ต้องเซ็นสัญญากันไว้นะครับเซ็นสัญญาระยะยาวกันไว้นะฮะ ในหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยเรารองรับเหตุการณ์ สองเหตุการณ์